ภายในรถ ซูเฉินเอนตัวพิงเบาะอย่างสบาย พลางนับเงินในมือด้วยรอยยิ้มเย็นชา กลับไปที่บ้าน เขาพูดเสียงเรียบ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในรถชะงักทันที ช่วงหยานเงยหน้ามองเขาด้วยสีหน้าตกใจ บ้านงั้นเหรอ เธอไม่เข้าใจเลยว่าชายคนนี้ยังมีหน้าพูดคำว่า กลับบ้านได้อย่างไร หลังจากสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ในเวลาเดียวกัน เสียงของชงฉินดังขึ้นด้วยความโกรธ นี่นายบ้าไปแล้วหรือยังซูเฉิน เขากัดฟันแน่น ตระกูลซ่งไม่สามารถปกป้องนายได้อีกต่อไป เมื่อทุกคนรู้เรื่องนี้ ต่อให้ตระกูลเย่ไม่จัดการกับนาย แต่พ่อฉันจะต้องมานายแน่ ขณะนั้นในรถของซูเฉิน ช่วงหยานพยายามสะกดอารมณ์ พลางพูดเสียงเบา ใช่แล้วซูเฉิน ช่งฉินพูดถูกนะ ซูเฉินหัวเราะบางๆ พลางมองเธอด้วยสายตาแหลมลึก ลองคิดดูให้ดีสิ ถ้านายเป็นคนที่พาพวกเราไปทำร้ายคนอื่น แต่สุดท้ายกลับถูกเล่นงานแล้วหนีกลับมาเอง เขาหยุดพูดชั่วครู่ ก่อนยกนิ้วขึ้น นายจะกล้าไปเล่าให้ใครฟังหรือเปล่าล่ะ คำพูดนั้นทำให้ทั้งช่งหยานและช่งฉินนิ่งไปทันที แววตาของทั้งสองมีแต่ความตกใจ และเริ่มเข้าใจความหมายที่ซูเฉินต้องการสื่อ ชายหนุ่มหัวเราะบางๆ แล้วเอนตัวไปด้านหลัง ถ้าเอาไปเล่าแล้วก็มันต้องอับอายไปตลอดชีวิตแน่ๆ เขายกมือขึ้นสูงแล้วพูดอย่างสบายอารมณ์ ฉันคิดว่ามันคงไม่กล้าบอกแม้กระทั่งลูกน้องของมันด้วยซ้ำ เพราะงั้นพวกเราไม่มีอะไรต้องกังวลหรอก น้ำเสียงของเขาเย็นแต่กลับเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ราวกับวางหมากไว้ครบทุกตาแล้ว แล้วสิ่งที่สำคัญ ลืมไปหรือไง เสียงของช่วงหยานดังขึ้นอีกครั้ง เธอพูดด้วยความกังวลที่ยังคงไม่หาย ชงฉินที่ขับรถอยู่หันมามองทางกระจก พรุ่งนี้นายเซี่ยนัดพบกับฉันที่บ้านตระกูลซ่ง ฉันไม่อยากผิดนัดนะ ซูเฉินพูดพลางหยิกแขนขึ้นเหมือนคนไม่มีอะไรต้องกลัว สีหน้าของช่วงหยานเริ่มเครียด ส่วนช่วงฉินถึงกับเหงื่อซึม ทั้งความคิดและท่าทางแบบนี้ เขายังเป็นซูเฉินคนเดิมอยู่หรือเปล่าเนี่ย เธอหอนหายใจเบาๆ แล้วพูดขึ้นด้วยเสียงสั่น ยังไงเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็พาเขากลับไปที่บ้านด้วยเลยดีกว่า ชงฉินเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพยักหน้าอย่างหนักแน่น พวกเรากลับบ้านกันเถอะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้น ฉันจะปกป้องเขาเอง เสียงของช่องฉินดังขึ้นอย่างหนักแน่นภายในรถ ช่องหยานหันมามองด้วยความแปลกใจ ส่วนซูเฉินเพียงหัวเราะในลำคอ จะปกป้องฉันงั้นเหรอ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ก่อนเอนตัวไปพิงเบาะอย่างไม่ใส่ใจ รถแล่นฝ่าความมืดไปอย่างรวดเร็ว เรากำลังกลับบ้าน พี่สาวคนโทรบอกพ่อว่าเราปลอดภัยดี ชงฉินเอ่ยเรียบๆ ตกลง ช่องหยานตอบสั้นๆ น้ำเสียงสั่นนิดๆ เหมือนกำลังกลั้นบางอย่างไว้ เมื่อถึงบ้านตระกูลซ่ง บรรยากาศในคฤหาสน์หรูเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด เสียงพายุคำรามอยู่ภายนอก ในขณะที่ภายในมีเสียงถกเถียงดังก้อง เรื่องวุ่นวายทั้งหมด มันเกิดขึ้นเพราะไอ้ซูเฉิน ชายวัยกลางคนผู้เป็นหัวหน้าตระกูลฟาดตดเสียงดัง หญิงสาวสองคนในชุดหรู ช่องชิง และช่องหยุน ลูกสาวตระกูลซ่ง รีบพยักหน้าเห็นด้วย อยู่ๆมันก็สร้างปัญหาทำให้เกิดเรื่องในงานเลี้ยงสำคัญของเรา ใช่ค่ะ พ่อ มันทำให้ความร่วมมือของเรากับตระกูลใหญ่สองตระกูลเกือบพังหมด ชายชราในสูทดำผู้เป็นท่านปู่ซ่ง กุมขมับ ถอนหายใจอย่างเหนื่อยล้า ตลอดห้าปีที่ผ่านมา เราอาศัยโชคของซูเฉินในการฟื้นฟูตระกูลซ่ง แต่ตอนนี้มันกลับทำร้ายนายน้อยหลงของตระกูลเย่ ความร่วมมือของเรากำลังจะพังทลายลงได้ พ่อคะ ช่องชิงลุกขึ้น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ถ้าเราไม่ได้ทำข้อตกลงครั้งนี้แล้วก็ ตระกูลของเราต้องจบสิ้นแน่ ใช่ค่ะ นี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะเชื่อมสัมพันธ์กับสองตระกูลใหญ่ ชื่อของทั้งคู่สะท้อนในใจของทุกคนในห้อง ช่องชิง ช่องหยุน ลูกสาวที่ถูกวางตัวให้เป็นผู้สืบทอดสายเลือดแห่งอำนาจ ชายวัยกลางคนที่เป็นพ่อของพวกเธอระเบิดอารมณ์ ให้ตายเถอะ ทำไมเรื่องราวมันถึงได้กลายเป็นแบบนี้ ใบหน้าเต็มไปด้วยโทสะ เส้นเลือดปูดขึ้นตามขมับไอซูเฉินมันสมควรตาย เสียงนั้นดังก้องไปทั่วห้องโถง จนแม้แต่สาวใช้ที่อยู่ไกลก็ยังสะดุ้ง แต่แล้วเสียงเข้มของท่านปู่ซ่งก็ดังขึ้น ใจเย็นๆก่อน เขาหรี่ตาแวววาว โชคดีที่นายน้อยเย่ช่วยพูดกับนายน้อยหลงทำให้เรื่องไม่บานปลายไปกว่านี้ หากเรายังคงรักษาความร่วมมือกับตระกูลไตรภาคีไว้ได้ ผู้เฒ่าอูโสก็คงยอมให้ฉันเป็นผู้นำตระกูลต่อไป
เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นในห้องรับแขกของตระกูลซ่ง แบบนี้ต่อให้ซูเฉินมันจะตายไปก็คุ้มค่าแล้วล่ะ ช่วงชิงเอนตัวพิงพนักโซฟาอย่างไม่ใส่ใจ ข้างๆกัน ช่องยุนหัวเราะหยัน ป่านนี้มันคงถูกกระทืบจนตายไปแล้วแน่ๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสะใจผสมความเกลียดชัง ผู้เป็นบิดาเพียงขมวดคิ้วแน่น ดวงตาคมวาวด้วยความเดือดดาล ยิ่งมันตายด้วยทรมานเท่าไหร่ ก็ยิ่งช่วยบรรเทาความโกรธของนายน้อยหลงได้มากเท่านั้น เสียงของเขาเต็มไปด้วยความคับแค้น ทุกคนในตระกูลเชื่อว่าซูเฉินจะไม่มีวันกลับมา แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นกลางความเงียบ ว่าไงเสี่ยวฉิน กลับมาแล้วเหรอ น้ำเสียงของหัวหน้าตระกูลซ่งเริ่มผ่อนคลาย อืม กลับมาได้อย่างปลอดภัยก็ดีแล้ว แต่ยังไม่ทันที่เขาจะวางสาย เสียงจากปลายสายกลับทำให้สีหน้าเขาแข็งค้าง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้แกพูดว่ายังไงนะ เขาขมวดคิ้วแน่นขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาเบิกกว้างราวกับได้ยินสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ เสี่ยวฉินบอกว่า ซูเฉิน เสียงเขาสั่นพร่า มือที่ถือโทรศัพท์เริ่มสั่น ก่อนโทรศัพท์ร่วงหล่นจากมือ พ่อ เกิดอะไรขึ้น ช่งหยุนรีบลุกขึ้นถาม หัวหน้าตระกูลหันมาช้าๆ สีหน้าซีดเผือด เสี่ยวฉินบอกว่า สู้เฉินกำลังกลับมา ทันใดนั้น เสียงประตูรถก็ดังขึ้นหน้าคฤหาสน์รถสีเงินแล่นเข้ามาช้าๆ ภายใต้แสงจันทร์ ร่างของชายหนุ่มผมเทาหยักศก คือซูเฉิน ก้าวลงจากรถอย่างสงบนิ่ง ข้างเขาคือหญิงสาวผมม่วงอ่อน ชงหยาน ที่ยืนอยู่เงียบๆ อีกมุมหนึ่ง ชงฉิน ยืนมองอยู่ด้วยความลังเล ตอนโทรไปหาพ่อ ทำไมพ่อถึงดูตกใจขนาดนั้นกันนะ ในห้องรับแขก เสียงตะโกนของชงชิงดังลั่น มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ซูเฉินยังไม่ตายเหรอ ทุกคนในบ้านชะงักไปพร้อมกัน แววตาของแต่ละคนสะท้อนทั้งความกลัว ความตกใจ และความไม่เชื่อ
เสียงหัวเราะแผ่วต่ำของหัวหน้าตระกูลซ่งดังขึ้นท่ามกลางความมืดในห้อง ถ้าสูเฉินกลับมาถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ เขายกยิ้มเยือกเย็น ดวงตาแฝงแสงคมกล้า ฉันจะออกมาต้อนรับเขาด้วยตัวเองเลยนะ รอยยิ้มของไทยชราไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความดีใจ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่กำลังรอเห็นเลือดและน้ำตา ขณะเดียวกันที่นาคฤหาสน์เสียงของช่งฉินดังลั่นด้วยความร้อนรน เวนเอ้ย ฉันพาปัญหามาให้พ่อแล้วแน่ๆ เขาแทบอยากมุดดินหนีเมื่อคิดถึงประโยคที่พูดตอนโทรหา ฉันก็โทรไปบอกพ่ออย่างภาคภูมิใจเลย ให้พ่อผมพาไอ้ลูกเขยที่หนีหัวซุกหัวซุนกลับมาหน้าบ้านเองด้วยซ้ำ ภาพในหัวของเขาตอนนั้นคือพ่อยิ้มอย่างพอใจ แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับตรงกันข้าม ช่องฉิน เสียงคำรามจากด้านในดังขึ้นราวกับฟ้าผ่า ประตูเหล็กบานใหญ่เปิดออกอย่างแรง หัวหน้าตระกูลซ่งก้าวออกมาช้าๆ แววตาเย็นเยียบจนแม้แต่ลมหายใจรอบตัวก็หนักอึ้ง จบสิ้นแล้ว ช่องฉินตะโกนลั่ง มือกุมหัวแทบสด
ขอบคุณมาก ๆ ที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ